สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาว่ากันด้วยเรื่องของ Thompson เนาะหรือว่าทอมมี่ของเราเนี่ยแหละอืมก็เป็นปืน เอส เอ็ม จี เนาะปืนกลมือ ปืนเนี้ยเบนรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนเล่นหลายๆ คนมักจะมองข้าม แต่เบนคิดว่าเป็นปืนที่เล่นสนุกมากปืนหนึ่งเลยนะ skin นี้เป็น skin ที่ได้จาก อาร์ พี นะคะทุกคน ซึ่งนี่สามารถอัปเกรดได้สามเลเวลเนาะได้มาจาก Royal Pass เอ หก ตัว skin เนี้ยก็จะอัพเลเวลได้ถึงสามเลเวลด้วยกันเลเวลแรกก็นี่เปลี่ยนรูปร่างไปแล้วก็ อีกเลเวลหนึ่งเลเวลสุดท้ายเป็น kill feed ซึ่งอันเนี้ยคุ้มมากๆ เพราะว่าเราใช้ท้ายน้อยมาก เออ เราใช้ material น้อยมากจริง อย่างขั้นสองอ่ะเราใช้เศษ material แค่ ห้า อัน แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น material เต็ม หนึ่ง อันเท่านั้น เออ ก็ได้ kill feed เลย อ่ะแล้วที่เบนบอกว่าเป็นปืนที่เล่นสนุกมากปืนหนึ่งอ่ะ อย่างแรกเลยนะ คือเขาให้กระสุนมาเยอะมาก ถ้าเราไม่ใส่แม็กอ่ะเขาให้มา สามสิบ นัด แต่พอใส่แม็กแล้วดูทุกคน ให้มาถึง ห้าสิบ นัด ที่สำคัญพอใส่แม็กเทพแล้วก็reload เร็วด้วยนะ ตัวปืนใส่ของแต่งได้ สี่ อย่างก็คือมี scope เก็บเสียง grip ตรง แล้วก็แม็กเนาะ ซึ่งตัว scope อะเขาใส่ได้แค่ red dot กับ holo เนาะ เป็นว่องว่าปืนเนี้ยมันเหมาะกับระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้ เพราะฉะนั้นอะ scope อื่นก็ไม่จำเป็นอยู่แล้ว อ่ะแล้วดูตอนยิง ไม่รู้สึกว่าเขาทำปืนออกมาได้นิ่งมากอะแล้วก็รู้สึกว่ากระสุนเยอะมากจริงๆ เพราะว่าเมื่อกี้เป็นกดนานมากกว่าจะหมดแม็ก แล้วด้วยความที่กระสุนมันเยอะขนาดเนี้ย เวลาเราเข้า fight ชาร์จบ้านขึ้นตึก เราสามารถลากได้ตั้งแต่ตรงเนี้ย ยาวขึ้นไปข้างบน คือมันแบบทำให้ไม่ต้องไปเสียเวลารีกระสุนตอน fight อะส่วนระยะใกล้มากๆ อาจจะสู้ เอส เอ็ม จี บางปืนไม่ได้ แต่เบนคิดว่า มันขึ้นอยู่กับจังหวะ ขึ้นอยู่กับ timing ของเราแล้วก็เขาด้วยนะคะ นั่นแหละไม่ว่าจะเล่นปืนไหน timing สำคัญมาก อ่าอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า
ไปลงก่อนด้วยอ่ะหายแล้วแม่งได้ปืนด้วย
โอ้
มันได้ปืนด้วย
ลาก่อนผมลงคนแรกว่ะ
โอ้ย
ลงไปหาปืนมา
ไอ้นี่
หาปืนมา ลงไปหาปืนมาช่วยกู ไอเต่าไม่อยู่เฮีย
โอเคพี่
หลงหลง
นะครับพี่นะครับนะครับนะครับ
ไม่มีอีกนะคนละที่ตัวที่ผมยิง
ข้างบนน่ะมันมีอีกนะเว้ย
คนเรามันก็เฮ้ยนี่นี่หลังหินพี่ชายหลังหินหลังหินนี่พี่ขับมาบนหลังหินตรงนี้
Attack the mark.
ไหนล่ะ
นี่หลังหินที่ผม mark พี่ขับมา มันแอบอยู่มันนั่งอยู่
ไหน ทำสันต้องได้เฉิดฉาย
เฮ้
สรุปโดนเขายิงน็อกดูจากทรงแล้ว
โอเค
แสดง
นั่นแหละหินหน้าพี่นั่นแหละหินหน้าพี่นั่นแหละ
เดี๋ยวแสดง เดี๋ยวแสดงเลย เออ
โอเค
หูฟี Thompson ยังสวย อยู่ข้างใน
เอ้ย ตรงตรงกลางบ้าน
ลองหนึ่ง
เอ้ย กลาง กลางกลางทุ่งเลยค่ะพี่
หนูยิงพี่ตัวนึง หมด
กระสุนเยอะจัด
โอเค
ไอพี่มันอยู่ข้างบนมันยิงมันยิงระเบิดอยู่มันยิงระเบิดไอเนี่ย
คนล่าง
ใช่
เราขึ้นไปหา
ไป
บนเรือเลยพี่ ไม่ดิเราก็ไปดิเรามีชีวิตอะพี่เรากลัวอะไร ก็เอาแม่งเลย
โอ้หมวกสาม
ใส่นวลอะ เนี่ยมายิงเรียกเราเนี่ยแปะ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 พี่เห็นไหมแปะแปะแปะเนี่ย
เอ้ยพี่พี
เอ๊ะหนู
น้อยลงมาเอาแอร์ดรอป
เออสวย
ครับพี่เราไม่เราไม่ไม่ใช่ว่าเราใช้ชีวิตเราเราเห็น
สวย <laughs> มองขวามองขวา
airdrop ไงแต่เราเราขี้เกียจเราขี้เกียจมาเราก็เลยตายมาไงพี่
เอาเป้ไหมหรือว่าไง เดี๋ยวที่นี้แม่งเดี๋ยวเจอกัน
ไม่เป็นไรพี่
เรื่อง
เออเดี๋ยวแม่งเอาเอาแม่งใหม่มันไม่ได้เก่งพี่แต่มันเยอะ
แดงแม่
ใช่มันเยอะกว่ามันคอร์สหมดแล้ว
มันไม่ได้เก่ง ใช่ไม่ได้เก่งแต่มันเยอะ
หนู
เอามันไปไหนอะ
โดดลงข้างล่างค่ะ
ไม่คนอ่ะโอ๊ตโอ๊ตเอาเอาทางซ้ายเป้
กระตุกจัด
กระสุนเยอะมากหนูลากแบบตั้งแต่
เฮ้ยเขาเก็บหมดแล้ววะเฮ้ยพี่
อลามนี่
บนบ้านยัง
มีคนบิน
เฮ้ยขึ้นเรือ
ข้าง ล่าง
Attack the mark.
มันขึ้นเรืออีกแล้ว
มีคนบินมีคนบินมีคนบิน
มันขึ้นเรือ
แม่งขึ้นเรืออีกแล้วไอ้หอกหักเอ้ยแม่ง
สไนมันยิงอยู่ไหนวะอ๋อบ้านชู
มา
สวัสดีพี่เจเจเดี๋ยวนะ
เฮ้ยหนูครับยิงฟรีเลยหนู
ใครอะ เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ก็มีพี่พี
เฮ้ยข้างหลังเรามีด้วยเอาข้างหน้าก่อนหนูเอาข้างหน้าก่อน นะครับ
พี่เราไปใส่แม่งเลยปะพี่เราไปใส่แม่งเลยปะ
ที่ถามจริง
พี่เราไปใส่แม่งเลยปะ คะ
ได้ได้ไป
ไปค่ะ
อ้าว
เอ้ยกูยิงมันตั้งหลาย
สามตัวนู้นซ้ายมือหนูซ้าย
Marked a
มันมัน
มือซ้ายมือ
location.
ยังไม่โดนมันเลย
หลังต้นไม้นี่ หนูพี่ว่าใช่
Watch out!
โดนไฟป่ะน่ะ ยังไม่โดนเลย เออสวยเอาแม่งนอนอยู่ ล่วงแล้วเหรอ
โห ยิงไม่ตาย
อืม เอ๊ะบนบ้านมีค่ะ
เฮ้ย
ซื้อซื้อก่อนเดี๋ยวซื้อกระสุนก่อนไหมเดี๋ยวจะขึ้นไปใส่มาก่อนก็ได้อะเดี๋ยวพี่ตามให้หนูเชื่อพี่ว่าเวลเขาน้อย
ไม่
เออ เฮ้ยหนูครับข้างหน้าขวามือสองตัวขับมาชนกันประสานงานกับเรา
นะ ไปกระตุกเลยวะ
งานฟรีหนู
เอ้ยหนูยิงไม่โดนสักนัดเลย
ผมยิงมันไม่ตายได้ยังไงวะพี่
โอเค
ไม่ safe zone แล้ว
Help!
เฮ้ยซ้ายก็
เฮ้ย
Attack the mark.
มีเอ้า ที่อื่นข้างบนอีก
Attack the mark.
พี่เข้าบ้านก่อน
อาจจะจอดบ้านเห็ดนะนี่
พี่ไปดี ครับผม
ออกคนละที่เหรอ
เยอะเกินมันเยอะเกินพี่
เก็บแต่กระสุนฟ้ามาเลยดีเนาะ
ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มี
แบบ
ไม่จอดเหรอ
มันจะซ้ำผม
ไม่จอดว่ะ
อย่า สวยมาดิอย่าเหลือมีคนพี่มันยิงผมอยู่แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เจ็บปืนกระบอกเดียว
Thank you.
มันอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงพี่พี
อ๋อตอนที่นอน วินร้อยน้องเบนวินร้อย
เอก love you
แต่ยูเลิฟใคร ว้ายจบหน้าเองคลิปนี้ยิงยากพี่เลดดอทยิงง่ายครับผมแต่ว่าระยะสเปรย์ยิงยาก มันมั่วสายมั่วเอ้ยโอ้โหหนูลืมเลย
เฮ้ย หัว เฮ้ย อะ
อ้าว
ไอ้นี
มึงทำเกินกว่าเหตุละอันเนี้ยอันนี้มึงทำเกินกว่าเหตุละ
่ หนูมัวแต่มองคนอื่นอยู่
มึงวนกลับมาใหม่นะไอ้ขี้
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหม
เฮ้ยหนูต้นไม้ข้างหน้าเห็นปะตัวนึงนอนอยู่
เห็นนอนอยู่ปะ
ครับเสิร์ฟเสิร์ฟเลยหนู
เอ้ยอย่าแม่นเด้อโอ้ยตายแล้ว เฮ้ยสองตัวนี้โอ้โหเฮีย กลางดงเลยอ่ะ ซอก
เฮ้ยหนูต้องลงหนูต้องลง
หนูลงละ
ข้างหลังยิง
ลงละ
หลังน็อก
ทุกทิศ
อันหนึ่ง
เฮ้ยไปดูดูดู
เฮ้ยพี่พี่เบนซ์
กูไปกวนใหม่ได้ไงวะเนี่ย
เห็นปะ เห็นปะ
เขาทำอะไร
เห็นไหม นั่นน่ะสิทำอะไร
เราบ้าบ้าน
ไปพี่ต่อต่อ ซ้ายมาไม่เจอ
เฮีย
เฮ้ย
สองตัวเลย
เอ้า
เซอร์ไพรส์
ว่าแปลกๆละ
อีสัตว์กูเช็คทุกบ้านเซอร์ไพรส์หลังสุดท้าย
ตัวแบกกู
ฐานฐานฐานยิงกดเลยยิงกดขวาเลยโอ้โห
ตัวแบก
ตายก่อนอีก ไอ้เหี้ยโคตรจะเก่งไอ้เหี้ยเหรียญหกสิบร้อย กรอบคอร์สมันสวย
<laughs> เย้
กรอบคอร์สแม่งสวย
แต่ว่าพลาด
เป็นยังไงบ้าง ยังไงไปลองเล่นกันดูนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย